ไหนมันน้ำหวานมันอยู่ดอกไหนบ้างอะ โอ้โห นี่เหรอ ไหนดอกไหนหาใหม่ดิ นี่เหรอ ไหนอะ นี่เหรอ
บุก
อ๋อ
ใช่อ้าว นี่นะนะ
เจอไหม ได้ค่อยๆดึงนี่ จืด มีไหม
นี่
ไม่มีเหรอ อ้าว ไม่เป็นไร อ้าว เอาดอกใหม่ดิ เอาดอกบานๆดิ ดอกบานๆแล้วมันถึงจะ มี เอาดอกใหม่เร็ว
ดอกนี้มัน
อันนี้สีอะไรอะ เอาทีละดอกครับลูก ทำร้ายดอกไม้หรือเปล่า
นี่ของให้แม่นะครับ
อ๋อขอบคุณครับ ไอ้ลูกหมา ลูกหมาของแม่ มีไหม ชิมดิ
ไม่มีเลย
ทำไมอ่ะ
พี่เอาไปแล้วเหรอ
เออ
จะใส่พี่มันเอาไปแล้วมั้ง
ไป ผึ้งมันเอาไปแล้วก็ไป ไปยัง ไปต่อยัง
ไปแล้ว ไปแล้ว
นี่สีอะไรอ่ะอุ้ยสีขาวสวยด้วย แต่สีขาวไม่มีน้ำนะ
หรอทำไมอ่ะ
ฮะ
ไม่มีหายไม่อ่ะ
เพราะดอกมันเล็ก
ว่ามันมีน้ำไหมอ่ะ
สีชมพูก็ไม่มี วาย
แล้วมันหายไปไหนล่ะ
บ๊ายบายครับสิ